แจ้งข่าวดีรัฐแจกเงินส่งท้ายปี 4 กลุ่มนี้ได้รับเป็นเงินสดเข้าบัญชี กดใช้ได้เลยจะเป็นกลุ่มใดมาฟังด่วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็มาแจ้งข่าวนะคะ ใครที่สอบถามกันเข้ามานะคะว่าจะสิ้นปีแล้วรัฐบาลแจกอะไรบ้างนะคะ ซึ่งคลิปก่อนบุ๋มก็ได้ลงไปแล้วนะคะว่ามีการแจกของกลุ่มเกษตรกรนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่กลุ่มเกษตรกรล่ะจะได้อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันพร้อมกันค่ะ แต่ก่อนรับชมบุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะโดยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารและถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่โครงการแรกเลยนะคะ ก็จะได้แก่โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ก็จะมีในส่วนของบัตรคนจนค่ะ ซึ่งบัตรคนจนนั้นนะคะ ก็จะได้รับนะคะ บัตรที่ได้เดิมอยู่แล้วก็คือ 200 จะได้เป็น 700 บัตรเดิมที่ได้ 300 เพิ่มเป็น 800 นะและคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ก็จะได้รับ 500 บาท กลุ่มต่อมานะก็จะเป็นกลุ่มคนละครึ่งนะคะ คนละครึ่งนั้นก็จะสิ้นสุด 31 ธันวาคม 64 นี้นะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของเบี้ยยังชีพนะคะ ซึ่งเบี้ยยังชีพนี้นะคะก็จะได้รับนะคะ เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจากทางรัฐบาลนะคะ เดือนละ 600 บาท ใครที่คลอดน้องแล้วนะคะ ก็สามารถไปลงทะเบียนขอรับเงินส่วนนี้ได้ที่อบต.พมจ.ทุกที่ทุกจังหวัดทั่วประเทศ ต่อมานะคะก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งจะได้รับเบี้ยยังชีพนะคะ เข้าบัญชีธนาคารนะคะ ตามขั้นบันไดเลย 600 ถึง 1,000 บาท กลุ่มต่อมานะคะก็จะเป็นกลุ่มผู้พิการนะคะ ซึ่งคนพิการที่อายุ 18 ปีขึ้นไปนั้นนะคะ ก็จะได้รับเดือนละ 800 บาทเข้าบัญชีธนาคารนะคะ และคนพิการที่อายุต่ำกว่า 18 ปีก็จะได้รับ 1,000 บาทนะคะ เข้าบัญชีธนาคาร ซึ่งเงินทั้งหมดนี้สามารถกดเป็นเงินสดใช้ได้เลยนะคะ และจะเข้าให้ทุกวันที่ 10 ของทุกเดือนนะคะ ถ้าหากว่าเดือนไหนนะคะ วันที่ 10 นั้นตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ ก็จะเลื่อนไปออกให้ก่อนนะคะ ก่อนวันที่ 10 ที่ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ที่จะได้รับเงินจากทางรัฐบาลนะคะ ซึ่งนอกเหนือจากคลิปที่แล้วนะคะ ก็จะสิ้นปี 64 กันแล้วนะคะและถ้าเกิดว่าทางรัฐบาลนั้นนะคะ ได้อนุมัติงบประมาณหรือว่าโครงการอื่นๆเพิ่มเติม ผมจะรีบนำมาแจ้งให้กับทุกคนได้รับทราบโดยทั่วกันนะคะ ซึ่งปีนี้ก็แจกเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ